ผมนายวสันต์ สุขสุวรรณ เกษตรจังหวัดตรังนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนว่าจังหวัดตรังนี่พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นยางพารานะครับ แล้วก็ปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็ช่วง หนึ่งเกษตรกรถ้าราคาไม่ไม่ดีนักเนี่ยจะมีผลกระทบต่อรายได้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ทางเกษตรเราเนี่ยแนะนำส่งเสริมเพิ่มพูนผลผลิตเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะให้ความรู้นะครับ เอาตัวอย่างดีๆของเกษตรกรในที่อื่นๆมาบอกกล่าวให้พี่น้องได้มีอาชีพเสริมนะครับ โดยเฉพาะในช่วงแล้งในช่วงโควิดเนี่ยนะครับให้มีรายได้เช่นภายนอกในเขตพื้นที่อาจจะส่งเสริมการปลูก ฟักทองนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้มีรายได้ช่วงช่วงสั้นๆนะครับในเวลานี้นะครับ หลายพื้นที่อาจจะมีการปลูกฝรั่งนะครับ ปลูกฝรั่งเป็นรายได้เสริมนะครับ ถ้าคิดกันต่อไร่เนี่ย ผลตอบแทนค่อนข้างจะสูงกว่ายางพาราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของการปลูกสละนะครับ สละพันธุ์
สุมาลี
สุมาลีนะครับ ที่อำเภอย่านตาขาวเนี่ยเขาปลูกแค่ สิบเจ็ด ต้นเนี่ยสามารถมีรายได้ปีหนึ่งตั้ง เจ็ดหมื่น อ่า หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาทนะครับ อันนี้เรากำลังเล่าให้ฟังว่าเมื่อเปรียบเทียบกับยางพารานะครับ แล้วเป็นรายได้เสริมของพี่น้องนะครับ ในส่วนอื่นๆก็อย่างเช่นการปลูกหญ้านะครับ หญ้า จะรู้ว่าในภาคใต้บ้านเรานครศรีธรรมราชพัทลุงตรังเนี่ย ศิลปวัฒนธรรมประจำถิ่นก็คือเรื่องการเลี้ยงวัวชนนะครับ วัวชนเนี่ยก็ต้องมีนักกีฬามวยวัวชนนะครับ ก็ต้องใช้แปลงหญ้า เฉพาะแปลงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำมาร่วม สิบ ปีนะครับ เป็นอาชีพเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างดีนะครับ ทำน้อยนะครับ ทำน้อยแต่ได้เยอะนะครับ เอ่อ ก็ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของเกษตรกรที่ ที่มีอาชีพหลากหลายนะครับ ไม่ทำอาชีพเชิงเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่ทำยางอย่างเดียว ไม่ใช่ทำปาล์มอย่างเดียวนะครับ เวลาพืชราคาตกต่ำเนี่ยพี่น้องเราก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่าถ้าทำหลากหลายเนี่ย ยามใดที่ สินค้าตัวใดตัวหนึ่งตกต่ำเนี่ยเราก็จะมีตัวอื่นมาจุนเจือนะครับ มีรายได้รายวันรายเดือนรายปีไปนะครับ
แล้วแนวทางของการแหล่งน้ำการดูแหล่งน้ำของเกษตรกรของเรานี่ให้ความรู้ด้วยไหมครับ ว่าในการปลูกพืชผักอะไรพวกนี้
เอ่อ เรื่องแหล่งน้ำเนี่ยนะครับ ทางผู้ว่าการจังหวัดก็ให้ความสำคัญนะครับ ว่าตั้งแต่เรื่องน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ก็แต่ว่าก็พยายามเร่งรัดดำเนินการอยู่นะครับ หลายภาคส่วนเกษตรเองเราก็ต้องดูในเรื่องของพืชที่ พืชที่ ใช้น้ำน้อยนะครับ แต่ว่าพื้นที่ใดที่มีน้ำใช้การได้ดีเนี่ยก็จะส่งเสริมอย่างเช่นแปลงหญ้าที่นี่ใกล้แหล่งน้ำก็จะมีระบบน้ำ ก็ก็สามารถเติบโตได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ตอบไม่ค่อย